ນີ້ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ເພຈພີ່ກັບເຂົາແລ້ວກໍເນາະ ອ່າ ລາຍການທຸກຄົນແລ້ວເຂົ້າມາຮັບທ່າທາງໃໝ່ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເລີຍ ນີ້ທ່າເຕັ້ນຮັບຟຣີທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເລີຍ ຮ້ອງເພງໂຊຊາທຸກຄົນ ເປັນທ່າທາງຮ້ອງເພງທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເລີຍເນາະ ລາຍການເປັນຕິດຕາเขาเนาะ นี่น้อยนี่เลยทุกคนเนาะ แล้วเขาก็หับกดหับเลยทุกคนนี่เนาะพี่ก็เติมเกมครบไปเนาะ กดหับกันเลยเปิดทุกคนสมใส่ทันทีแล้วก็เองท้าทางทุกคนสมใส่ทันทีทุกคนสมใส่ทันทีเขาเนาะ อ่าแล้วก็ยังพอทุกคนเอากลับมาหับไปเลยทุกคน เป็นโบนัสเพจนะเนาะ โบนัสเพจนะก็กดหับกันเลยทุกคนนี่เนาะ นี่เลยทุกคนนี่ทุกคนนี่ทุกคนติดตามพี่กาโคเทเลยเนาะนี่เขาเติมพี่กาหับทุกคนเนาะ โคเทเลยยังพอทุกคนเป็นท่าเต้นเขาเนาะ นี่ท่าเต้นฮับฟรีทุกคนโคตรเท่เลย ร้องเพลงโซซาทุกคน ฮัลโหลสวัสดีมินิกาอยู่กับซ่อง PP GAME เด้อสไปน้องทุกคนเด้อ มาทุกคนมื้อนี้พี่กาจะมาสอนน้องๆเติมเกมอีกแล้วทุกคน เนื่องจากต้นเดือนทุกคนเนาะอ่ามันมีโบนัสเข้าโคตรหลายทุกคนนี่เลยทุกคนเป็นเติมเกมกันเนาะเป็นเติมเกมฮับท้าทางใหม่ฟรีเลยทุกคนนี่เนาะนี่เลยทุกคน เป็นท้าทางห้องเพลงโคตรเท่เลยทุกคนนี่เลยฮับฟรีกันเนาะเพลงน้องเติมเกมครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องก็ฮับฟรีเลยรายการยังพอทุกคนน้องๆเติมเกมราคาสามพันกีบนี่เลยทุกคนครับติดตามไว้เลยทุกคนเนาะเป็นติดตามแบบเท่ๆแบบนี้เลยทุกคน อ่าเดี๋ยววันนี้พี่กาจะมาสอนน้องๆเติมเกม Free Fire ผ่านบัตรละเก่าง่ายๆกันเนาะอ่าเพื่อพี่มาสอนเพราะยังเพราะว่าเขาจะได้ท่าทางใหม่ทุกคนนี่เนาะรายการนี่เลยนี่สองอันเลยกันเนาะอ่าเพื่อเป็นการรอสายเดี๋ยวก็จะปิดเกมไปเติมกันเลยทุกคน วิธีเติมเกมผ่านเว็บ Codashop ง่ายๆนะให้ทุกคนเลยนะว่าหนึ่งที่มีลิงก์ที่มีไว้ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์นี้เด้อกดเข้าไปปึ๊บอ่า อ่าเมื่อมันข้ามมาหน้านี่ให้ทุกคนเลือกเกม Free Fire เด้อเบื้องซ้ายมือเด้อกดเข้าไปปึ๊บ อ่ามันทุกคนมันก็จะข้ามมาไหนเนาะให้ทุกคนเลือกเอาตัวหาสิบเซลกันเลยนะคนเด้อกดเข้าไปปึ๊บในติ๊กถึงเลยทุกคนเนาะแล้วก็ตัวที่สองให้ทุกคนติ๊กถือคำว่า Unitel เด้อตัวราคาเท่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดกีบเนาะกดเข้าไปปึ๊บทุกคนอ่าแล้วก็ตัวที่สามให้ทุกคนใส่ Gmail เด้อนี่เนาะทุกคนที่พี่มาร์คโปรไฟล์เนาะต้องเป็น Gmail ทุกคนเองเด้อถ้าทุกคนบ่มีทุกคนก็เอา Gmail ให้พี่ไปใส่เด้อเมื่อทุกคนเฮ็ดสามอย่างนี้แล้วให้ทุกคนกดนี่เด้อทุกคนเนาะเบนิต้าทุกคนกดเข้าไปปึ๊บอ่า อ่าทุกคนเนาะมันจะข้ามมาไหนเนาะให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์เด้อใส่เพียงใส่เบอร์โทรศัพท์เนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้าอ่าเมื่อทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วทุกคนกดคำว่าสืบต่อทุกคนเด้อกดเข้าไปปึ๊บอ่าทุกคน อ่ามันก็จะส่งรหัสหกตัวเลขก็เนาะมาทางไอ้เนาะนี่เลยทุกคนเนาะทางเบอร์โทรศัพท์เนาะนี่เนาะรหัสก็คือนี่เลยทุกคนนะครับกดเข้าไปเบิ่งเนาะ รหัสคือเนาะเนาะรหัสทุกคน รหัสก็คือ แปด หนึ่งเขาเนาะอ่าสาม เจ็ดแล้วก็ห้า สามเขาเนาะอ่า มันทุกคนใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วมันก็สิยืนยันให้อัตโนมัติทุกคนเนาะนี่เลยทุกคน ນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ນີ້ກໍ go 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 ນີ້ກໍໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ມັນກໍຈະສົ່ງລະຫັດ Garena ມາທາງອັນນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາທາງເບີໂທລະສັບເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຖ້າແປັບໜຶ່ງເນາະ ມັນຈະສົ່ງລະຫັດເບີ Garena ມາທາງເບີໂທລະສັບເນາະ ຖ້າແປັບໜຶ່ງເນາະ ນີ້ມັນກຳລັງຈະສົ່ງມາທຸກຄົນ ນະ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ນີ້ລະຫັດກໍສົ່ງມາທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເນາະລະຫັດເດີທຸກຄົນເດີ ດຽວພີ່ຈະ mark ທຸກຄົນເນາະ ດຽວພີ່ຈະ mark ສີຟ້າໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີນີ້ເນາະ mark ນີ້ເນາະ ເປັນລະຫັດເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄອພີ່ກໍຈະ mark ໄວ້ເລີຍນີ້ເນາະ mark ສີຟ້າໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ mark ສີແດງກ່ອນເນາະ ອ່າ ທຸກຄົນ mark ແລ້ວກໍທຸກຄົນເອົາລະຫັດຕົວນີ້ໄປເຕີມອີກ ໄປເຕີມອີກໃນເວັບອີກທີໜຶ່ງກ່ອນເນາະ ອ່າ ອ່າ ທຸກຄົນເມື່ອໄດ້ລະຫັດແລ້ວໃຫ້ທຸກຄົນມາເຂົ້າ Google ອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ທຸກຄົນພິມວ່າເຕີມເກມເປັນພາສາໄທເດີທຸກຄົນເດີ ກົດເຂົ້າໄປປຶບ ອ່າ ທຸກຄົນມັນກໍຈະຂ້າມມາໃນໃຫ້ທຸກຄົນເລືອກເອົາ Free Fire ທຸກຄົນເດີ ກົດເຂົ້າໄປປຶບທຸກຄົນ ອ່າ ທຸກຄົນມັນຈະເຂົ້າມາໃນນີ້ມັນຈະຖາມວ່າ login ຜ່ານ Facebook ບໍ່ ຜ່ານ Google ບໍ່ ພີ່ການແນະນຳເລີຍ ໃຫ້ທຸກຄົນ login ຜ່ານ ไอ ดี ตัวลมເດີທຸກຄົນເນາະ ຜູ້ເລ່ນເນາະ ກົດເຂົ້າໄປປຶບ ອ່າ ໃຫ້ທຸກຄົນໃສ່ ไอ ดี เด้อທຸກຄົນເດີ ຕ້ອງເປັນ ไอ ดี ຂອງເຈົ້າເອງເດີ ไอ ดี ຕົວລະຄອນໃນເກມເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ແປດ ສາມ ສູນ ແປດ ຫ້າ ຫ້າ ເກົ້າ ນີ້ກໍຄື ไอ ดี ຕົວລະຄອນໃນເກມຂອງ ໄອ ພີ ເນາະ ທຸກຄົນຕ້ອງໃສ່ ไอ ดี ຂອງເຈົ້າເອງເດີ ບໍ່ແມ່ນໃສ່ ไอ ดี พี ເດີ ເມື່ອໃສ່ ไอ ดี ແລ້ວທຸກຄົນກົດເຂົ້າສູ່ລະບົບ ກົດເຂົ້າປຶບ ອ່າ ທຸກຄົນມັນຈະຂ້າມມາເນາະ ມາຂ້າມມາເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນເຊັກເບິ່ງຊື່ຢູ່ເທິງວ່ານີ້ມັນຊື່ເຮົາແທ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ນີ້ກໍຊື່ ໄອ ພີ ເນາະ ເກມ พี พี ຖືກຕ້ອງເນາະ ກ່ອນເຮົາຊິເຕີມເກມເນາະ ອ່າ ທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ເມື່ອທຸກຄົນໃສ່ເຊັກໂອເຄໄວ້ ໃຫ້ທຸກຄົນມາກົດໄປເດີທຸກຄົນເນາະ ເຕີມເງິນໂບນັສພິເສດເນາະ ອ່າ ຕົວທີສອງເດີທຸກຄົນເດີ ຕົວນີ້ເດີ ຕົວທີສອງເດີ ອ່າ ທຸກຄົນກໍເອົາລະຫັດທີ່ມັນສົ່ງມາໃນຂໍ້ຄວາມທຸກຄົນເນາະ ມາໃສ່ໝ່ອງນີ້ເດີ ລະຫັດທີ່ມັນສົ່ງມາໃນຂໍ້ຄວາມເດີ ດຽວພີ່ຈະ mark ຂຶ້ນອີກທີໜຶ່ງເນາະເນາະ ລະຫັດຕົວມັນສົ່ງນີ້ເນາະ ນີ້ຄືລະຫັດບັດ Garena ທຸກຄົນເດີ ລະຫັດບັດ Garena ທີ່ເຂົາສົ່ງມາທາງຂໍ້ຄວາມເນາະ ເມື່ອທຸກຄົນແສດງທຸກຄົນກໍຕິກຖືເນາະ ຄົນກົດວາງປຶບ ອ່າ ໃຫ້ທຸກຄົນກົດຢືນຢັນເດີທຸກຄົນເດີ ກົດເຂົ້າໄປປຶບ ອ່າ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ວິທີເຕີມເກມຜ່ານເວັບ Codashop ງ່າຍໆທຸກຄົນເນາະ ເນາະ ດຽວເຮົາຈະກົດເຂົ້າໄປເບິ່ງວ່າທ່າທາງໃໝ່ກັບຕິດຕາເຮົາເດ້ງຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ ກັບໂບນັສເພັດເນາະ ຊຶ່ງໄອພີກໍເຕີມຕົວລາຄາ ຊາວສາມພັນເນາະ ສອງເທື່ອ ແລ້ວກໍກັບເຕີມຕົວລາຄາ ຫົກສິບປາຍພັນຄົນເນາະ ອ່າ ກໍເຫຼືອແລ້ວຄົນເນາະ ດຽວເຮົາຈະກົດເຂົ້າໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ມາ ອ່າ ນີ້ບໍ່ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເພັດໄອພີກໍເປັນ ສອງພັນສີ່ຮ້ອຍເຈັດສິບເອັດ ເພັດຄົນເນາະ ນີ້ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ເພັດໄອພີກັບເຂົານະຄົນເນາະ ອ່າ ລາຍການທຸກຄົນແລ້ວເຂົ້າມາຮັບທ່າທາງໃໝ່ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເລີຍ ເປັນທ່າທາງຮ້ອງເພງທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເລີຍເນາະ ລາຍການເປັນຕິດຕາเขาเนาะ นี่เนาะ นี่เลยทุกคนเนาะ แล้วเขาก็หับกดหับเลยทุกคน นี่เนาะ พี่ก็เติมเกมครบแล้วเนาะ กดหับกันเลย เปิดทุกคนสมใส่ทันที แล้วก็เอ็นท่าทางทุกคนสมใส่ทันทีทุกคนสมใส่ทันทีทุกคนเนาะ อ่า แล้วก็ยังพอทุกคนเอากลับมาหับเลยทุกคน เป็นโบนัสเพชรนะเนาะ โบนัสเพชรก็กดหับกันเลยทุกคน นี่เนาะ นี่เลยทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคนติดตามพี่กาโคตรเทเลยเนาะ นี่เขาเติมพี่กาหับนะทุกคนเนาะ โคตรเทเลยยังพอทุกคนเป็นท่าเต้นเขาเนาะ นี่ท่าเต้นฮับฟรีทุกคน โคตรเทเลย ร้องเพลงโซซาทุกคน ແຕ່ວ່າແຈມເນາະ ວິທີເຕີມເກມ Free Fire ກໍງ່າຍໆເນາະ ຖ້າທຸກຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈທຸກຄົນກໍເບິ່ງຊ້າໆເດີ້ ອ່າ ທຸກຄົນເນາະ ຫັ້ນແຫຼະກໍເຮົາກໍຈະມາເລື່ອນຂັ້ນກັນເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ເປັນ Elite Pass ທຸກຄົນ Elite Pass ໃໝ່ລ່າສຸດທຸກຄົນເນາະ ໂຄດເທ່ເລີຍ ຊຶ່ງໄອພີກະນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເລີຍ ມີ ສີ່ຮ້ອຍຄົນເນາະ ອ່າ สี่ร้อยห้าสิบ ເພັດກັບ ໜຶ່ງພັນ ເພັດເນາະ ໄອພີກາຈະເຕີມໂຕ สี่ร้อย ເພັດເນາະ ພີ່ກໍເຮັດພາລະກິດເອົາເນາະ ເອົ້າ ທຸກຄົນ ມື້ຄືນນີ້ພີ່ເຫັນຄືແບບມັນມີຫຍັງວະ ມັນມີ ອ່າ ລົດ ລົດລາຄາບໍ່ ສິດຂັ້ນສູງລົດລາຄາເວີຍ ແບບອີຫຍັງນະ ກິດຈະກຳ ແບບມັນມີໃຫ້ເຮົາໝູນນະເນຍ ມື້ຄືນນີ້ນະ ມື້ຄືນນີ້ເຫັນເນາະ ໄອພີ່ເຫັນຢູ່ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາໝູນກິດຈະກຳແບບສິດຂັ້ນສູງແບບລົດ ລົດລາຄາຫຍັງບໍ່ ແບບໂຄດງົງເລີຍ ມື້ນີ້ຄືບໍ່ມີທຸກຄົນ <laughs> ຫາຍທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ເປັນວ່າດຽວເຮົາກໍຈະເຕີມກັນເລີຍທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ຄັບເຊັກກັນເລີຍທຸກຄົນ ສິດຂັ້ນສູງເນາະ ໄອພີກໍຈະເຮັດພາລະກິດເອົາທຸກຄົນເນາະ ດຽວມາເບິ່ງກັນເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ໂອ້ຍ ຮັບລົດທຸກຄົນ ສິດຂັ້ນສູງເນາະ ຮັບລົດເລີຍທຸກຄົນ ອີຫຍັງອີກທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ຊຸດຜູ້ຍິງໂຄດຟຽວ ແຈ່ມແຈ່ມທຸກຄົນ ໂອເຄທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ເฮ้ย ມີສະກິນຄ່າທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເນາະ ນີ້ເລີຍ ອ່າ ນີ້ແຈ່ມເລີຍຄົນເນາະ Elite Pass ລ່າສຸດທຸກຄົນ ເອີຍ ມີປືນອີກນຳທຸກຄົນ ແລ້ວກະນີ້ເປັນກ່ອງສົບທຸກຄົນ ກະເປົາ ກະເປົາກໍເທ່ວ່ະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ກະແຈ່ມແລ້ວເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍ ໂຄດເທ່ເລີຍ ຊຸດຜູ້ຊາຍທຸກຄົນ ຊົງຜົມໂຄດເທ່ເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ອ່າ ຕາສີແດງທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເລີຍ ເບິ່ງຕາທຸກຄົນ ວ້າວ ໂຄດແຈ່ມເລີຍທຸກຄົນ ອ່າ ກະປະມານນີ້ກໍເນາະ ວິທີເຕີມເກມ Free Fire ง่ายๆເນາະ ຖ້ານ້ອງໆເຕີມກັນເນາະ ກໍເບິ່ງທີ່ພີ່ສອນເລີຍ ໃນການ Elite Pass ກະຢ່າລືມໄປເຕີມກັນເນາະ ເຕີມຜ່ານເວັບ Codashop ເປັນໄງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ້ ຜິດພາດກັນໄດ້ກໍຂໍອະໄພຫຼາຍ บ๊ายบายไปລາ ກັບທ່າຮ້ອງເພງທຸກຄົນ ແມ່ <laughs> บ๊ายบาย.